สวัสดีค่ะ ภัคพรสุวรรณสุข ตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำของเรานะคะ นั่นคือไร่รักสงบค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไร่รักสงบ ทำเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ มีการแบ่งพื้นที่เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเริ่มจากการจัดการดินและน้ำให้เพียงพอ ปลูกพืช ไม้ยืนต้น เลี้ยงสัตว์ เพื่อระบบนิเวศที่ดี ในไร่รักสงบ ยังมีการทำน้ำส้มควันไม้ ที่เกิดจากการเผาถ่าน มีการทำปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์และใบไม้ ปลูกป่าไว้เป็นพลังงาน อนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อสร้างความหลากหลาย ทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร เกษตรกรสามารถเลี้ยงตัวเองได้ มีกิน มีอยู่ มีใช้ในพื้นที่ของตัวเอง โดยไร่รักสงบ ยังเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน สอนวิธีการดูแลดิน ปรับปรุงดิน และบริหารพื้นที่ได้สมดุล สามารถสร้างผลผลิตที่ดี และขยับขยายไปสู่การทำธุรกิจเกษตรอย่างยั่งยืน ใครได้เข้ามาเยี่ยมชมไร่รักสงบ จะหลงรักธรรมชาติที่นี่แน่นอนค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไร่รักสงบของเรา ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาศึกษาพันไม้ พืชผักสวนครัว ผักสมุนไพร ได้ที่ไร่รักสงบของเรานะคะ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน บ้านเรามีที่นี่ทับน้ำ สวัสดีค่ะ